สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด
แปดเหรอ
ใช่ที่
วันสุดท้ายแล้วเหรอ
ถ้าวันสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้เราจะกลับ วันนี้เราจะไปหาท่องที่เที่ยวแล้วหาท่องที่เที่ยวแล้วก็ไป museum ของเด็กให้ไปไปดู science ที่ museum
science ภาษาไทยเรียกว่าอะไร วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
พูดตามพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปที่จุดถ่ายรูปอะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกไม่นานนะครับบ๊ายบาย
ทริปนี้ทริปนี้เรายังไม่จบง่ายๆนะ พรุ่งนี้เราตื่นเช้าแปดโมงแล้วเราขึ้นเครื่องกลับก็จริง แต่คอนเทนต์พรุ่งนี้เราจะเป็นการเซอร์ไพรส์ใคร
มามาแล้ววันนี้เราอยู่บนรถแล้วเราก็ต้องรอประมาณ สิบโมงกว่าจะถึง
คนขับวันนี้ชื่อคิมนะครับพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก
ไม่มากนิดหน่อยเขาบอกเขาได้นิดหน่อย
คนเกาหลีเนี่ยมีคนชื่อคิมแปดล้านคนนะครับ คิมจองอึน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ National Children's Science Center ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าอะไรอยู่ข้างในกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวตอนจบ แล้วก็ดูว่าแบบควรมาไหมแบบนั้นนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ใน museum ที่โซลนะ
ใช่อยู่ใน museum ที่โซลของเด็ก Science
ซึ่งที่โซลเนี่ย museum เยอะมากเราก็เลยต้องเลือกสักหนึ่ง museum ออกมานะครับ
แล้วก็ผมกับพี่เลือก museum นี้เพราะมันจะเป็นแบบวิทยาศาสตร์ของเด็ก
โอเคไปดูซื้อตั๋วเลย
โอเค
Hi guys, we're at the Science Museum, the Children's Science Museum. I think it's cool and I want, I can't wait to get in. Really.
Why we are here?
We are here to learn about science, I guess. But I know everything about science, but uh, what I like best is all the gimmicks I can use in there.
Why you pick this museum?
Because because it it, it was made for like us. I, I looked at the uh, uh, um preview and it looked cool. Really.
Okay, let's go buy ticket.
Yeah.
Children จริงๆด้วยเล็กมินิมอลถ้าเขาเลือกอันนี้ไม่เป็นไรไป explore ก่อนงั้นเรา explore แล้วก็ไปอีก another museum ได้ลูก
ได้
ก็ใน museum นะครับเน้นให้คนเกาหลีนะครับไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ
จริงมาก
นี้คือ mysterious cube ก็คือเป็นดวงตาภาพดวงตาของ cube อยู่ดูนูนก็ได้อยู่ดูแนวลึกก็ได้แล้วตกแต่งด้วย solar system นะครับเขามีราศีด้วยนะจริงๆมันคือนาฬิกานาฬิกาดวงดาวว่ะเกี่ยวกับดาราศาสตร์
ไม่รู้
เดี๋ยวไม่ใช่เข้าไปไม่ถึงชั่วโมงออกแล้ว
สงสัยโตตุนจะเลือก museum ผิดนะครับดูจากทีมที่มาเนี่ยทัศนศึกษานี่เด็กเล็กมากคงอยู่ได้ไม่เกินชั่วโมงเดี๋ยวเรารอเขาเปิดอีกนิดนึงนะครับเราซื้อตั๋วแล้วแต่ให้โตตุนรออยู่ที่ museum เรากำลังเดินไป star buck ครับ
ไม่เรื่องเด็กเล็กนิด
ใช่วันนี้เรานอกจาก museum แล้วเราก็จะไป outlet นะครับช้อปปิ้งวันสุดท้ายแล้วเพื่อจะแพ็คของพรุ่งนี้กลับบ้าน ตอนนี้เรามาตามหาแก้ว Starbucks นะครับ สาเหตุที่เราตามหาเนี่ยเพราะเราเช็คว่าในไทยยังไม่มีนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีเร็วๆนี้หรือเปล่า มันเป็นลักษณะนี้ครับเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ข้างในนะฮะจะมีถ้วยเล็กๆ เป็นสแตนเลสสี่ใบ เราก็เลยคิดว่าเราจะพลิกแพลงเอาตัวเนี้ยที่เก็บความเย็นได้เนี่ยมาใส่โซจู ไว้ใช้ในไทยหรือว่าเป็นสาเกนะครับ เราจะซื้อไปฝากเพื่อนด้วย เราก็เลยต้องใช้ทั้งหมด หก ชุดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง แต่พอเรากลับไทยเราอาจจะเจอว่าในไทยก็มีเหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรสนุกสนุก ตอนนี้เรามี สอง อันแล้วนะครับ แล้วเราก็มาเจอเราเดินมา สาม ร้านแล้วฮะ อันนี้จะเป็นร้านที่ สาม นะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ครบครบ ห้า อันไหม จะมีไหมอีก สาม อันเท่านั้น เพื่อไปฝากเพื่อนๆที่แสนรักของเรา เราจะฝากเฉพาะเพื่อนๆที่ดื่มนะครับ ไม่ดื่มเราก็อดไป นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว สอง สาม อันพอดีโอ้ นี่นะครับที่เราได้มาจากเกาหลีนะครับ ต้องมาถ่ายที่ไทยนะฮะ เพราะว่าไม่สะดวกเปิดนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเราจะหมุนหมุนออกมาได้นะฮะ นี่มีเหลืออยู่มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งต้องจับกล้องเอาหมุนออกมาเนาะ แล้วตรงนี้ครับมันก็จะเป็นแก้วช็อตทั้งหมดสี่ใบนะฮะ ซึ่งผมเข้าใจว่าเขาคงออกแบบมาไว้ใส่น้ำเปล่านะครับ ใสๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เทแบ่งกัน เพื่อก็ล้างก็ซึ่งเราสามารถเอามาประยุกต์ใส่เครื่องดื่มพื้นบ้านของเกาหลีได้เหมือนกันนะครับ เลยเลยไปพบเจอที่เกาหลีนะฮะตัวนี้ ตามในคลิปเลยครับว่าซื้อมาฝากเพื่อนๆคนละอันนะครับปิดเอานิ้วนิ้วเอานิ้วชี้เขี่ยเขี่ยจนแน่นแล้วก็เนี่ยครับ ก็พอดีมือ กลับมาหาเด็กๆที่ museum แล้วนะครับ ก็ museum นี้ก็เป็นเหมือน kids friendly มากนะครับ จริงๆ ผมว่าถ้าใครมีลูก ไม่แย่เหรอ ตั้งแต่ สามสี่ ขวบก็พามาเล่นได้นะครับ ตอนนี้เดินหาโตตุนก่อน ว้าว นี่งานไม้นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับฟิสิกส์ได้เลยนะฮะเนี่ย เราต้องเดินหาลูกก่อน สวยงามนะครับ มีขับลงขับรถ ชั้นหนึ่งเหรอพี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนนะครับ เผื่อชแวบออกไปช้อปปิ้งอีกละ ปกติเราจะไป museum ทุกที่ทุกเมืองที่เราไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัมสเตอร์ดัม มาเก๊า ฮ่องกง ญี่ปุ่น จะมีหนึ่ง museum ที่ต้องเข้านะครับ Science Museum นะฮะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ แนะนำนะครับ Nemo Science Museum ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ สวยมากนะฮะ แล้วก็ของมาเก๊าก็ใช้ได้ครับ ขึ้นไปชั้น แปด หรือชั้น เก้าจำไม่ได้เดินไล่ลงมาทีละชั้นนะฮะฮ่องกงก็ดีนะครับฮ่องกงนี่ไปบ่อยจนเบื่อ แล้วก็ของอังกฤษจำไม่ได้แล้วครับ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ใช้ลูกตุ้มแกว่งจะเกิดคลื่น pattern อ่า เจอแล้วเด็กๆ
ฮัลโหลครับ
เล่นอะไรมั่ง อันนี้ก็เล่นสนุกนะครับนี่พวกนี้ก็มีที่โอซาก้าก็มี Kids Plaza นะครับ ก็คล้ายๆกัน museum เสียตังค์ก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ส่วนใหญ่ museum ไต้หวันก็โอเค ไต้หวันไกลหน่อย
ฮัลโหลครับ
อันนี้ทำอะไรเขียนรูปไปแล้วมันจะอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่แล้วก็ทำเป็นไดโนเสาร์
แล้วรูปก็จะมาโผล่ในนี้คล้ายๆทีมแลบ ตุนเอาอันนั้นดีกว่าวิ่งกระแทกอ่ะอยากเห็นน่ะโชว์หน่อยวิ่งกระแทก จะเป็นมนุษย์นะจะเป็นมนุษย์นะพร้อมสามสองหนึ่งไปอ่ะยังไม่ไปเหรอต้องรออะไรต้องรออะไรรอมันไฟเขียวเหรออ๋อรอตรงนั้นไฟเขียวไปยัง โอ้ โอ้ โอ้สไตล์เหมือนที่ฟุกุโอกะเลยที่ไปแล้วมันวิ่งหนีไดโนเสาร์จะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับในห้างผมจำไม่ได้ละมันจะเป็นแบบ ฉายโปรเจคเตอร์ว่าไดโนเสาร์วิ่งไล่เรามา ตุนมีแต่เด็กกว่าตุนเยอะเลยอ่ะ ตุนเป็นคนแก่ไปเลยอ่ะตุนเป็นคนแก่ไปเลย นี่เป็นเรื่องของการผันน้ำนะครับซึ่งสวยงามทีเดียวนะครับมีสีสันไม่ว่าจะเป็นเรียกอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ศัพท์ภาษาไทยเนาะเป็นการทดน้ำเข้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเครื่องมือที่ใช้ดูดน้ำทดน้ำก็มีสองแบบ มีกังหันน้ำซึ่งสามารถแปลงพลังน้ำมาเป็นพลังอย่างอื่นให้เด็กได้เรียนรู้นะฮะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรเกรซพอตีแล้วมันไปเล่นตรงนั้นเหรอไหนลองตีอ๋อมีคนเล่นเปียโนตรงนี้ แล้วเวลาตีกลองเป็นไงอ่ะ
นี่ไงมันจะเป็นเสียงอย่างเงี้ย
อยากเห็นตอนตีกลองอ่ะ อันนี้เป็นออร์แกนออร์แกนไฟฟ้าเหมือนตามโบสถ์เนาะอ๋อเป่าแตรเป่าแตรออกมา ไหนลองไหนลองตีกลองตีกลองไม่ตีตีสามสี่ทีแล้วอยากรู้ว่ามันเป็นไงอ๋อถ้าผมเหยียบไปบนนี้ไอ้ตัวนี้มันจะเคาะครับเหยียบไปบนนี้ตัวนั้นมันจะเคาะ ดูเนี่ยเคาะแล้ว แล้วกลองก็จะตีตามที่เราตีแต่เหมือนไม่ทำงานเลยเนาะ อ๋อทำงานอยู่ ตูนมาตีกลองให้ดูหน่อยตูนมาตีกลองให้ดูหน่อย ดูที่มันจะเล่นยังไงอ่ะพี่เกสเล่นเปียโนสาเรียนกลอง
พูดอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ตีใช้แขนอย่างเดียว กลองไม่ทำงานจริงด้วย ตรงนั้นกลองไม่ทำงานเลย The earth hurts. What is it?
มันจะเป็น simulation ว่ามันเป็นแบบถ้าเราทำ pollution อีกมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้
อ่ะ เดี๋ยวจะกดจากตรงนี้นะเสียงมันดังมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าตุลพูดว่าอะไรคือถ้าเราสร้าง pollution เนี่ยโลกจะเปลี่ยนไปอ่ะศูนย์องศาบวกอุณหภูมิเพิ่มอีกหนึ่ง เริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้น ร้อนขึ้น
พังหมด
อ่าโอเคกลับไปใหม่ที่ศูนย์องศาเดี๋ยวป๊าป๊าจะอธิบายให้ฟังนะอันนี้คือแม่ของตุลถ้าตุลเล่นมือแอบเล่นมือถือจะเป็นบวกหนึ่ง
ใช่
เตือนแล้วไม่ฟังแอบเล่นอีกบวก หนึ่งจุดห้า มาม้าจะเป็นยังไงถ้ายังแอบเล่นอีกบวกสองมาม้าไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้
กิ้งก่ากินกันหมายความว่ากิ้งก่ามันจะผสมพันธุ์มากกว่านะครับ
มันกัดมันกัดมันกัด มันกัดกันทำไมหรอ
มันไม่ได้กัดมันจะผสมพันธุ์แน่เลย
พันกัน
วิเต่ายังมีชีวิตอยู่
หรือว่ามันบอกเอาตังค์ฉันคืนมา ที่แกยืมไปอยู่ดิกัดหลัง อีกตัวหนึ่งก็คลานหนีนะครับ
อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไม่คลองไม่รู้ร้อนเลย
ไม่ไม่สองคน
ออกมานี่ออกมา
เขาไปแอบไงเขาแอบ
ยกเลิกความตั้งใจ พวกมนุษย์มาจ้องฉันทำไม
ที่นี่เป็นโซนสัตว์
อันนี้จริงๆแล้วเป็นของ
แล้วก็
โซนสัตว์สวนสัตว์
ของจริงสวนสัตว์โซนสัตว์มันจะมีแบบพวกกบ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 
โซนสัตว์ เฮ้ยนั่นกบจริงๆอะยังนึก
กบอบอบกบอบอบกบอบอบ
ดูครับนึกว่ากบเซรามิกนะทีแรก
น่ารักมากเลยอ่ะ
กบอบอบ มีสองตัวค่ะ
กบสีดำๆเขาแค่มาฟอร์ดดีมากเลยนะ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ๋ออยู่ตรงนั้นนะฮะ
หายตัวเขาเปลี่ยนสีได้
แฟลกอ๋อเปลี่ยนสีพรางตัว
มาอันนี้อันนี้ก็คือ
รักกบชอบกบ
แมลงที่หมามากลัว
วาดรูปอีกแล้ว
วาดวาดบ้าบ้าบ้ากู ป๊ามาดูนี่มัน
อ่าอันนี้เป็น hologram นะครับ
hologram ของที่เราวาดเนี่ยมัน
ก็คือสะท้อนภาพสี่ด้านขึ้นมาทำให้เหมือนผึ้งมันลอยอยู่บนอากาศจริงๆ
ไม่ อ๋อ เขาจะเอา มันมันจะเหมือนลอยอะคะป๊าป๊าเรามาระบายสีที่นี่ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนั้น
เสร็จยัง
โอ้ยกลัวเลยอะป๊าป๊ามาจากไหน
เสร็จยัง
ยัง ระบายครับ
ใกล้เสร็จยังเอาไปสแกนเร็ว
เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว
มา step สอง ตรงนี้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  นี่นี่นี่
ใส่ยังไงอ่ะ
นี่ไงแหงนขึ้น
โชว์
โอเค
อ่ะ
แล้วมันต้องกดปุ่มอะไรเปล่ามันถึงจะสแกน ไปกดปุ่มตรงนี้เปล่านี่ไงสแกนแล้วยังสแกนแล้วดิ
เอามา แกน
แล้ว step สามเอาภาษาเกาหลีอีกอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วดูสิโอ้โห
วาดรูปมา
เจ๋งอะเป็นสามมิติขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่
มีด้าน
นมหมดทุกตัว
มีส่วน กว้างยาวสูงนะครับกว้างยาวลึกขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่แล้วก็มันมีชื่อด้วยถ้าเราเขียนมันจะเป็นแบบนี้
อื
คนทำแล้วก็มันจะทำที่ระบายไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็น
มสนุกมาก
สอง ดี แล้วก็เขาจะระบายที่อื่นให้มันเป็น สาม ดี ให้เลย
อ่าตาของพี่เกรซมั่งใกล้เสร็จยังลูก
ใกล้แล้วค่ะ
แค่เทลหานิดเดียวแล้วก็เสร็จ
เดี๋ยวเชื่อออกมาเป็นสามมิติเลยนะ
ค่ะ
ตุนช่วยพี่เกรซกดสิ
กด back กด back home
กด back ก่อน
โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมเอามือออก
กดสแกน
I didn't write my name though.
สแกน
ว
ทุกีคนทุกคนทุกคนป๊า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 มาใช้ตรงนี้เดี๋ยวทุกคนมาดูก็ซีเนี่ยทุกคนมาดู
มาถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ทุกคนมาดู
มายัง
มาแล้ว
loading loading
ดับดับเฮ้
โอ้โห อันนี้เป็น hologram นะครับคือนกที่
ฟินิก นกนกนก
เป็นนกที่ลายจองหองเอ้ยไม่ใช่ลายเหมือนจองหวนมากนะครับ
นกนกที่สีแดงส้มเหลือง
จองหวนมาดูแล้วมันออกแนวฮ่องเต้ฮ่องเต้เนาะ
ทำไมมันดูเหมือนนกนกพระจันทร์
นกพระจันทร์คืออะไร
The sunbird whatever.
Sunbird เออ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งของ Children's Science Center แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่นี่ครับ เอ่อสำหรับผมผมคิดว่าที่นี่มันจะดีอะครับ แต่ถ้ามาแบบที่คนเยอะๆเขาจะแบบแบบเด็กๆอะครับ เขาจะแบบเล่นไม่เป็น แล้วก็เขาก็จะแบบทำอะไรให้แบบทำให้ให้แบบเครื่องอะใช้แบบไม่ไม่ถูกต้องอะครับ แล้วก็ถ้าถ้าจะมาควรมาแบบวันวันที่ไม่มีใครอยู่เหมือน Lotte World ของ
วันที่ไม่มีใครอยู่
ใช่จะได้จะได้
คือมาวันที่เขาหยุดใช่ไหม
ใช่ไม่
แล้วมันจะเข้าได้ไงเขาหยุดอ่ะ
วันวันวันที่เขาเรียน แต่ถ้ามีคนอยู่เขาก็จะแบบบางครั้งมันก็ต้องต่อคิวนานเพราะบางคนเขาก็ชอบเล่นด้วยละแต่ก็ควรมาก็ควรมาอยู่นะ
ได้ความรู้ไหมลูก
ได้ความรู้ด้วย
เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ science
ดูดิ little little children กำลัง living แล้ว
ใช่แล้วก็ถ้าจะ
แล้วว่าผมแก่ที่สุดในนี้อย่างนี้ป่ะ
แน่ที่จริงควรมานะครับ ถ้าถ้าแบบอยากมาก็มาได้ ถ้าแบบไม่อยากก็ไม่ต้องมาแต่แต่ควรมา
โอเค เป็นข้อสรุปที่ดีมาก โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวเที่ยงกินกันดีกว่า
โอเค ไม่รู้
So you know there are like eight million people in Korea that is named Kim.
No.
So what do you think? Hey Kim, how how you talk to each another when you have same name?
Yeah. Uh, so Korean full name.
Or you just full name?
Yeah, yeah.
It's not like, hey Kim, let's go get Kim, go to Kim's house and then we have dinner with Kim and with Kim's girlfriend.
Named Kim?
Yeah, they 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 call with the full name, not not short name. Kim is a nickname.
Yeah.
Kim is, is a short name.
Kim, Kim, first name.
Kim.
Yeah.
So when your friends call you, what what will your friends call you?
Uh, name. He called me name.
Oh, not Kim.
Yeah, yeah, not Kim. Yeah.
Oh, okay. อนุสาวรีย์คิมเซจองนะครับบูสวยมากใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะคงมาแวะถ่ายเดินรูเดินเดินเดินเล่นถ่ายรูปกันนะครับ ถ้ามีคนไปเที่ยวกรุงเทพแล้วถามผมว่า <laughs> นี่อนุสาวรีย์อะไร ผมจะบอกว่า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอาหาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูชิมอาหารกัน
มันคืออะไร
มันคือร้านอาหารทอดอะไรไม่รู้
ไม่ใช่เขาเรียกว่าดักคาบี้
ดักคอบี้
ดักคาบี้
ดักคอบี้
ป๊าป๊าก็เรียกไม่ถูกหรอก เอาวิ่งแล้วโดด อุ้ย <laughs> เที่ยงนี้นะครับเรามาทานแถวฮงแดนะครับ เป็นดักกาบี้นะครับ ตอนนี้เขาทำพิซซ่า
พิซซ่าเหรอ
น่าจะพิซซ่าเกาหลีมั้ง ลืมถ่ายกินจะหมดละไหนลองเล่าซิว่าวันนี้กินไก่เผ็ดเป็นไงมั่ง
ครั้งแรกในชีวิตพูดเลย
ไก่มันมันเผ็ดครั้งแรกก็ไม่ค่อยเผ็ด
กินไปเยอะ
ไก่มันเผ็ดครั้งแรกไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดแล้วก
ๆ กินไปหลายๆคำแล้วก็
็ กินเผ็ด <laughs> ตอนมันกินมันจะอยู่ไม่ได้
รสชาติเป็นไงรสนอกจากเผ็ดแล้วมีรสชาติเผ็ดแล้วก็เผ็ดแล้วก็เผ็ด
เผ็ด ใช่แล้วก็เผ็ดแล้วก็เผ็ด
ไม่มีรสอื่นเลย
ใช่เผ็ด แล้วก็รสชาติไก่
จริงๆแล้วมันเหมือนมันไม่เหมือนดักคาบี้ในไทยนะของไทยเรามันจะแบบมีรสแต่ไทยนี่มันเค็ม
ของไทยเนี่ยสุดยอดมันปรุงแต่งจนแบบ
มันเค็มแล้วมันแบบต้นตำรับแท้ๆมันเค็มแล้วก็มันเลี่ยนครับมันเยอะน้ำมันเยอะนะน้ำมันเยอะแล้วก็เหมือนพริกแกงไทยนะถ้ามันมีน้ำปลากับใบมะกรูดเนี่ยจะจะดีมากเลยนี่มันไม่มีเนี่ยเมื่อกี้ลูกเผ็ดเนี่ยไปหายไปไหนมาตั้งนาน
หาไปหาซื้อแซนด์วิชให้ลูก
ทำไมไปนาน
บังเอิญว่าไปเจอผู้ชายหนุ่มปารีสอยู่สองคน
ถามรู้ได้ไงเขามาจากปารีส
เขาฟังสำเนียงเราใช่ไหม
พี่ไปนานๆนะแอบไปสีหนุ่มกระชุ่มกระชวยเห็นบอกว่าอะไรนะเขาชอบมวยไทยเหรอ
เออเขาบอกเขาชอบมวยไทยเขาบอกว่าเขาอยากไปเมืองไทย
แล้วคือที่นานนี่คือส่วนเมียผมตอบไอก็ like French kiss
รู้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่น่าเลยนาน kiss กันนานเลยฮะ French kiss
หนึ่งก็บอกว่าปารีสเป็นเมืองที่สวย
ฮะทำจริงเหรอไม่เชื่อไม่เชื่อจริงเหรอไม่เชื่อแต่หมาม่าทำจริงหมาม่าหมาม่าพูดหน่อยได้ไหมว่าจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
เย้
ไปดีกว่าไปเอาเลทต่อโชว์เทควันโดเขามีโชว์เทควันโดอยู่แต่นี้เราจะเดินไป
ไป
ถ่ายรูป
You want mask?
เดี๋ยวเราเราจะเดินพาพี่เจแล้วก็โตตูนไปถ่ายรูปที่พระราชวังหลวงนะครับเมื่อก่อนมาไม่เคยสังเกตเลยนะว่า
ไหนอะ
ใส่แว่น
พระราชวังด้านหลังเป็นภูเขาสวยจริงๆฮวงจุ้ยดีเลยอ่ะถนนเส้นนี้รอข้ามนานมาก
เวอร์เวอร์เวอร์
เราจะไปถ่ายรูปต่อครับทุกคน
ตุน เราไปเราถ่ายพระราชวังแล้วนี่จะไปถ่ายอะไรกัน
ถ่ายอะไรไม่รู้แต่แต่
พระเจ้าเซจงพูดสิ
พระเจ้าเชชอง
มองหน้ากล้องด้วย
พระเจ้าเชชอง
ใส่แว่น
เราจะไปถ่ายรูปพระเจ้าเชลชอง
เซจง
โอเค
Are you serious Tun? You want to try?
It's it's not that wet. มันแค่เดินอ่ะ
อ่าดูดิเขาทำยังไงตุนให้เขาถ่ายก่อนอ๋อเขาเหมือนเดินบนน้ำตุนลองได้ว่าตุนใส่เนทีฟอยู่
ป๊าป๊าลองถ่ายดิ
โอ้ยโตโตเดินบนน้ำ
ป๊าป๊าถ่ายแบบนี้ดิ ถ่ายถ่ายแบบเนี้ย
อ่าถ่ายมุมต่ำอ่าถ่ายมุมต่ำถ่ายอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ตุนนอนถ่ายอ่ะยังไม่เห็นเหมือนเลย มันเหมือนเดินบนน้ำท่วมมากกว่า โอเคถ่ายรูปกับพระราชวังเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปลอตเต้มอลล์ไปช็อปกัน ไปเลย
Lotte Duty Free last stop of this trip
ไปสี่ชั่วโมงแล้ว ก็
this trip แล้วก็ say goodbye Korea tomorrow
Last stop airport สิป๊าป๊า
อ๋อ
อืม
เราถึงอะไรแล้ว
แต่ดู
Lotte Duty Free
ดูทางนี้เร็ว โอ้ว้าว
ว้าวแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปช็อปประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับ
แล้วลายมือใคร
เขามีลายมือคนทำ
ลองหาของลิซ่ามีป่ะ
คนทำ
รู้รู้จักเหรอ เขาคือใครนะ
วงเกาหลี
เอสปา
Oh, I like her. I
รู้ไหมรู้จักแต่เวสป้า เฮ้ย นี่มันมือของของพี่นี่เอาไปต่อ จริงๆ แล้วที่เราแตะไปอ่ะมันอาจจะเป็นมือของคนก่อนหน้าที่เข้าส้วมแล้วไม่ล้างมือก็ได้
ฮะ
ใครของใครนี่ของใครตุน
Twice ไหนนะ Twice
ทวายเหรอ
นี่ไง Twice
ใครเนี่ย
นายอน
นายอน หรือว่าหน้าหย่อนยาน
เรามาหาซื้อแป้งนะคะ
ระหว่างรอ ซื้อแป้ง ซื้อที่ตลาดก็ได้นะ ที่ประเทศไทยก็มี พูดถึงเวลาช้อปปิ้ง
มันมีสองตึกครับทุกคน
เป็นเวลา ที่โตตุนเซ็งมาก ระหว่างรอคุณแม่ช็อปใช่ไหม
ใช่
ต้องทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกม โอ้โห นี่เขาเรียกเขาเรียกอะไร เสา เสาเด็ก แปลภาษาอังกฤษว่าไงดีเนี่ย
ใช่
Children Tower.
Children Pole Children Pole
No pole children pole
โอ้ my god มีคิวอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คิวค่ะ นั่นคือหมายความว่าวันนี้ไม่ได้เข้า
เขาเขาจองออนไลน์กันเหรอ
Yes
โอ้โห นี่เรา เชยแล้วเรานึกว่าต่อแถว
no more
ยุคหลังโควิดจองออนไลน์
ดูตังกันแล้วค่ะ
หลุยส์วิตตองเข้าได้ไหม
ไม่ได้เข้าชาแนล มี ร้อยยี่สิบสาม คิว
ไม่รู้
มันไม่ไม่อยู่
สวัสดีตอนนี้เราอยู่ที่ Yon's Fusion Kitchen
Today it's the last it's the last evening.
แล้ววันนี้เป็นวัน พี่โตนะคุณคุยอยู่
เออทีละคน take turn
พี่โต อ่ะ
โตมายืนข้างๆ เขายืนข้างๆ เขาไม่เดินหนี
วันวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโอเลีย แล้วก็ร้านอาหารร้านอาหารที่เราจะกินสุดท้ายเลย วันนี้ก็คือยอน Fusion Kitchen
อยู่ตรงไหน
เราอยู่หน้าร้านครับ แล้วก็
แล้วโรงแรมอยู่ไหน
โรงแรมอยู่
โรงแรมอยู่ตรงนั้น
อยู่นี่เองนะครับ มันก็อยู่ตรงข้ามโรงแรม ยู เอช Hotel เลย
โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินเป็นร้านอาหารสุดท้ายที่ไม่ใช่อยู่ในเครื่องบินสนามสนามเครื่องบินอะไรไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินกันเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ในสนามบินเหรอ
ผมก็เศร้ามากถ้าที่จะต้อง
แต่เราก็กลับใหม่ได้
ที่ที่จะต้องกลับแต่เราเดี๋ยวเราค่อยเศร้าตอนอยู่ที่เครื่องบินดีกว่า
โอเค
<laughs> ไปกินข้าวก่อน
Your turn.
Um, so we are at, so this is our last evening here.
In here in Korea. I'm not sad because I know that we're gonna come back again someday.
Maybe next two months.
I'm excited for, we might come back in the next two months for Christmas.
Or maybe it's for ski resort, ski resort.
And a ski resort.
Maybe, maybe.
Maybe.
Maybe we go to Japan.
But for now, let's eat dinner.
Hey, you know that a couple buildings over there, there's a hotel with uh, two robots. Reception, you want to show?
Yeah. Yeah.
Come, hold my hand.
But I'm not sure how they do it.
I'm not sure about what. Two robots and two dinosaurs, right? Yeah, it's here. It's called Hotel Credo. No, not Credo. We walk uh, opposite seven eleven. You know where is it? Here. It's here.
Henna Hotel.
Yeah, next time maybe we can check in at this hotel.
But why robots?
Dinosaurs and two robots for recep. Those robots are receptions.
Smart check-in and check out?
Yes, why robot?
I don't know.
Okay, let's say bye-bye.
Bye.
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ เก้า ที่ Korea แล้ววันนี้เป็นวันที่กลับไปกรุงเทพ
เกิดปัญหาเกิดปัญหาครับ เครื่องบินเรา take off สิบเอ็ดโมงสิบนะครับ ตอนนี้แปดโมงสิบห้าละ ดูจากตรงนี้นี่เราไม่น่าจะเรียกแท็กซี่ได้เลยนะครับ มีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก็คือลืมเสื้อลืมเสื้อแจ็คเก็ตไว้ เดี๋ยวต้องรีบเดินกลับไปเอาก่อน ต้องขอบคุณที่เกิดปัญหา เพราะปัญหาเนี่ยทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหลังจากที่มันผ่านไปแล้ว จริง ๆ นะ ดีกว่ามันเรียบง่าย ก็วันนี้เป็นวันเกิดหนึ่งนะครับ ภรรยาผม เย็นนี้จะมีเซอร์ไพรส์
เราจะเข้าพร้อมกัน
เดี๋ยวเร็วดิป๊าป๊าหิว
ก็ได้
เป็นอะไร
หรือว่า
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ